สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ 4 สิงหาคม 2023 นะครับ Fear and Greed Index 54 จากวันที่ 52 เรื่องแรกมาพูดถึง Crypto Exchange Hashkey Exchange Hashkey เป็น Exchange แรกในเกาะฮ่องกงที่ได้รับอนุญาตประกอบกิจการด้านการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอล ทั้งกับนักลงทุนรายย่อยและนักลงทุนสถาบันนะครับนี่เป็นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ Hashkey ตอนนี้เป็น Exchange แรกในฮ่องกง ข่าวนี้เป็นข่าวที่ผมชอบมากเพราะอะไร เมื่อเช้า COO คุณ Livio Weng แกไปออกช่อง Bloomberg นักข่าวถามคำถามที่ COO ไม่ได้ตั้งตัว นักข่าวบอก คุณเวงดีใจด้วยนะ Exchange คุณเนี่ยได้เป็น Exchange แรกที่ได้รับอนุญาตประกอบกิจการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอล คุณมีวิธียังไงนะที่เสนอแผนให้กับกลต.ฮ่องกงเนี่ยหรือคุณใช้เงินมากที่สุดนะครับ คุณลิเวลแวงนะแกก็แบบสะดุ้งแกก็ยิ้มนะไม่ตั้งตัวกับคำถามแบบนี้แกก็บอกใช่เงินเป็นส่วนหนึ่ง แต่ Exchange เราเนี่ยมีความ unique เรามีในเรื่องของ Fiat on ramp off ramp ลูกค้าสามารถโอนเงิน Fiat เข้ามาใน Exchange ได้เลยนะให้บริการถึง 16 ประเทศ แล้วเราก็มี Fiat Pair USD BTC USD ETH ตอนนี้คู่แข่งหลาย Exchange กำลัง ถูกเลิกเป็นพันธมิตรกับสถาบันการเงินแต่ของเราเนี่ยตอนนี้ได้หลายธนาคารนะครับ ก็เพื่อนๆนึกภาพเกิดเป็นสื่อข่าวประเทศไทยแล้วเกิดมีคนถามบอกพี่ได้ใบอนุญาตเร็วได้ไงเนี่ยหรือพี่ใช้เงินมากที่สุดนะครับอาจ จะถูกตัดไปโฆษณาอย่างโดยด่วนนะครับแต่แน่นอนคุณ Livio Weng เป็นอดีต CEO จาก Huobi Global นะครับเพราะนั้นแกน่าจะรู้ตื้นลึกหนาบางรู้วิธีหล่อลื่นน้ำมันเครื่องนะครับก็ว่ากันไป ตรงนี้เนี่ย สรุปเขายังไม่เปิดให้มีการซื้อขายนะครับเขาออกมาทวีตบอกว่า ตอนนี้เรากำลังจะเปิดให้ user ลงทะเบียน แต่คำเตือน ตามกฎระเบียบของเราเราจะไม่เปิดให้ user จาก mainland China จากจีนแผ่นดินใหญ่เข้ามาลงทะเบียนนะมันผิดกฎ ผมเข้าไปอ่านใน Twitter มีผมไม่รู้ว่าคนจีนแผ่นดินใหญ่หรือเปล่าเขาบอกเขาเข้าไปทวีตเขาเข้าไปตอบแล้วเขาบอกว่า ไม่เป็นไรนะตอนนี้ใช้ Binance ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราไม่มีใครรู้ว่าถ้าเกิด Hashkey เปิดอย่างเต็มรูปแบบเนี่ย มันจะมี volume เข้ามาดันตลาดเยอะขนาดไหนนะครับส่วนตัวเนี่ย ถ้าใครรู้จักคนจีนฮ่องกงคนจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยผมว่าเขาไม่ได้นั่งกาปฏิทินว่าเมื่อไหร่ประเทศจะเปิดนะผมว่าคนในวงการคริปโตโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยมีวิธีอยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆคิดยังไงคิดว่าจะมีเม็ดเงินมหาศาลเข้ามาในตลาดคริปโตหรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามานะครับ ต่อไปมาพูดถึง Twitter หรือ X หรือ Twitter X ล่าสุดมันก็มีข่าวลือเหมือนเดิมนะครับข่าวลือที่บอกว่า X เนี่ยจะเป็น Super App จะเป็น Everything Apps หนึ่งในนั้นก็จะมีการให้บริการ Crypto Exchange นะครับ แล้วก็มี Currency Exchange มีอาจจะมี Ride Share App นะครับ การ เรียกแท็กซี่ผ่าน X ก็ได้อะไรก็ได้เนี่ย มันเป็นข่าวลือที่แบบผุดผุดโผล่นะครับ แต่วันนี้มีข่าวบอกว่า ทาง X เนี่ยกำลังเปิดประมูลให้บริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Financial Data เนี่ยเข้ามาสร้าง Trading Hub บนแอปพลิเคชัน Twitter X ซึ่งแน่นอนเป็นอีกข่าวที่ไม่มีใครออกมา confirm นะครับป๋าอีลอนแกก็เดาใจยากแกเน้นแบบ ชอบออกมาแซวออกมาเหมือนกับ tease มากกว่านะครับ วันนี้แกก็ออกมาทวีตบอก เนี่ยตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ X นะ พวกคุณต้องเข้าใจจุดนี้ และคุณจะรู้ว่าแพลตฟอร์มของเราเนี่ยมันมีศักยภาพเยอะมากๆ คุณเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน ก่อนหน้านั้นแกออกมาทวีตบอก เนี่ยพวกเราดูสิ นี่ภาพมาร์คซักเกอร์เบิร์กสมัยปี 2006 ก็ขำๆกันไปแซวๆกันไปนะครับ แต่แน่นอนหลายคนในวงการคริปโตเนี่ยเชื่อว่ายังไงต้องมี crypto exchange เพราะเหนือสิ่งอื่นใดไปอีลอนซื้อ Twitter มา 44,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีหุ้นส่วนจากทั้ง Middle East แล้วก็อีกหลายประเทศนะครับ หลายคนเนี่ยกำลังเตรียมรออยู่ว่ามันต้องมีเซอร์ไพรส์อะไร มันต้องมีความ unique มีความแตกต่าง เพราะไม่งั้นอาจจะโดน threats ของพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กแซงก็ได้นะครับ ก็เพื่อนๆคิดยังไง คิดว่าจะต้องมี crypto exchange ไหม คิดว่า Dogecoin จะเป็น main currency ในการให้ทิปกันหรือเปล่านะครับ จะมี Lightning Network ผมว่ายังไงก็ต้องมานะครับ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึงสิ่งที่ชุมชนคริปโตออกมาบางคนกรี๊ดกร๊าดนิดนึงนะครับ ท่านประธานาธิบดี Joe Biden ออกมาโพสต์วิดีโอบน Twitter บน X ดื่มกาแฟจากถ้วยกาแฟที่มีภาพท่านแบบ Laser Eyes นะครับ มีคนแชร์กันเยอะ หลายคนบอกนี่ไง ประธานาธิบดี Joe Biden bullish กับ Bitcoin นะ หรือท่านชอบคริปโต ท่านชอบ Bitcoin นะ ก็เป็นไปได้นะครับ พวกเราทราบดีปี 2020-2021 เนี่ย Laser Eyes เป็นโลโก้ของคนที่ bullish กับ Bitcoin กับ Cryptocurrency นะครับ เห็นได้ชัดถ้วยแคมเปญเลือกตั้งของแกต่างจาก 2020 นะครับ หรือ ลุงโจอาจจะ bullish กับคริปโตหรือเปล่านะครับ คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม